เคลื่อนไหวแล้วจีดราก้อนแชร์ข้อความนี้หลังเป็นข่าวดราม่านักร้องซุปตาจีดราก้อนมีความเคลื่อนไหวหลังตกเป็นประเด็นดราม่าและทราบวันเดินทางเข้าพบ หน่วยสืบสวนอาชญากรรมยาเสพติดของสำนักงานตำรวจอินชอนได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ โดยจีดราก้อนโพสต์คำคมธรรมะที่สื่อนัยยะในใจว่า มุมมองที่เหมาะสมการมองเห็นอย่างถูกต้องความคิดที่เหมาะสมการคิดอย่างถูกต้องการพูดที่เหมาะสมการพูดอย่างถูกต้องการกระทำที่เหมาะสมทำหน้าที่อย่างถูกต้องการดำรงชีวิตที่เหมาะสมการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องความพยายามที่เหมาะสมความพยายามที่ถูกต้องสติที่เหมาะสมการมีสติที่ถูกต้องความเข้มข้นที่เหมาะสมมุ่งเน้นอย่างถูกต้องสุดยอดนิพพานเป้าหมายสูงสุดของเราคือการตรัสรู้เราต้องรู้แจ้งเราควรแสวงหาความสุขที่อยู่เหนือชีวิตและความตาย หากเรายึดติดกับความสุขเล็กๆน้อยๆในขณะนี้และละเลยที่จะคิดถึงความสุขขั้นพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่กว่ามันจะไม่ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนในจิตสำนึกที่นำความแข็งแกร่งของเราไปสู่แกนกลางเป็นสิ่งจำเป็น ก่อนหน้านี้หน่วยสืบสวนยาเสพติดของตำรวจอินชอนได้ยื่นขอหมายค้นสำหรับบันทึกการสื่อสารของ จีดราก้อนภายใต้ความสงสัยในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดตามกฎหมายควบคุมยาเสพติด อย่างไรก็ตามศาลแขวงอินชอนปฏิเสธโดยอ้างว่าหลักฐานไม่เพียงพอ